ตอนนี้ชาแนลมาเช็คอินนะครับที่โรงแรม Centurion Hotel นะครับที่อูเอโนะ เดี๋ยวมาดูห้องพักโรงแรมนี้คือไม่รู้จะว้าวเหมือนในรูปหรือเปล่านะ นี่หน้าล็อบบี้เช็คอินก็จะแบบอารมณ์แบบสไตล์ญี่ปุ่นจ๋ามากเลย ประดับด้วยไผ่ปลอม <laughs> นี่ หน้าเราทีคือเข้ามาเนี่ย พอแก้เหนื่อยเขาจะมีน้ำน้ำเอ่อ น้ำให้กินนะครับโอ้ชาแนล ระวังนะคะเขาจะมีน้ำเป็นน้ำผลไม้ให้กินเนาะ แล้วก็หยิบพวกนี้กินได้เลยนะน้ำแข็งใสแต่ว่ามีตอนเย็นๆนะไม่ใช่ตอนนี้ อันนี้คือเอ่อ เช็คอินอยู่นะครับ เราเข้าโรงแรมมาจากบันไดดอกทานตะวันใช่ค่ะ ดอกทานตะวันมาขึ้นบนไผ่ได้ยังไงล่ะชาแนล ใช่แล้วดอกทานตะวัน แล้ว เราขึ้นมาจากตรงนี้นะทางขึ้นอ่ะ แต่ปัญหาคือตอนลงเนี่ยสิเราต้องแบกลงเองหรือเปล่า โอ้โห ชาแนลสนุกเลยใช่ไหมล่ะฮะอากาศดีๆนะ
ชาแนลอยากอะไรคะ อยากเข็นมันไปเข็นรถเข็นได้ไง
เราได้ห้องสามศูนย์หนึ่งนะคะไป ฉันไปขึ้นรถกัน ไปขึ้นลิฟต์ไปเที่ยวห้องพักกันนะคะเดี๋ยวเอาของไปวางแล้วเราไปกินข้าวกันเนาะคนสวยเนาะ ที่อูเอโนะนะคะ
เดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวให้มามาเดี๋ยวให้มาหามามา
แล้วกำลังรีบไปห้องสามศูนย์หนึ่งกันนะคะไป ไปค่ะ โอ้โหอันนี้อันนี้ชั้นสามแล้วเนี่ย อ๋อเช็คอินชั้นสองไง นี่ก็เลยเป็นชั้นสามนะคะ ไหนดูห้องพักของเราสิ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมนะครับ Centurion Hotel ทีนี้ไอ้ตอนเช็คอินเนี่ยคนละด้านกันนะ เราเช็คอินจากด้านนี้ นี่ เช็คอินจากด้านนี้นะครับแต่ว่าห้องพักเราอยู่อีกด้านหนึ่ง นี่ นี่คือห้องพักเรา โอเคอีกด้านหนึ่งเรามาละ เราอยู่ที่ชั้นสามหนึ่งเมื่อกี้เราขึ้นลิฟต์ไปผิด ไอ้ตรงเช็คอินอ่ะ มันไม่ใช่ เราเปิดไปชั้นสาม Channel ลิงกัง
อันนี้กดไม่ได้ชาแนล อ่ะให้บัตร
ยิ่งห้ามยิ่งกดยิ่งห้ามยิ่งกด ยิ่งห้ามยิ่งกดจะกด เอส โอ เอส เลย
โอ้ ให้บัตร อ่ะออกแล้วออกแล้วออกแล้วถึงแล้ว
ออกแล้วค่ะออกแล้วชาแนล
อันนี้กดไม่ได้ชาแนลสีแดงห้ามกด
โอเค เราก็เลยลงงงๆเลยเมื่อกี้
สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยห้องนี้เลยค่ะ
ห้องนี้เลยใช่ไหมห้องแรกเลยใช่ไหมไปโอ้ข้างหน้าเลยเว้ย
ให้มันได้อย่างเงี้ย
เออง่ายๆหน่อยชีวิตไป
ปากกึ่งจริงเลย
ไหนขอดูห้องพักซิเป็นยังไง
อยากเอาลูก
เดี๋ยวขอแช่แช่เอามาเอามาก่อนขอขอถ่ายก่อนขอถ่ายก่อน
นี่มันนอนได้กี่คนเนี่ยเธอ
เอ๊ะ ทำไมมันเป็นห้องนี้ตอนแรกมันจองเป็นเตียงสองชั้นนะ ถูกห้องเปล่าวะ ขอดูดิ
ไหนเธอบอกกว้างมากเลย
แล้วก็มีออนเซ็นอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ห้องนี้หรือเปล่า
เออเดี๋ยวเราเข้าไปถามเขาดิ
จะแนวขา
ไปค่ะชาแนลผิดห้องค่ะ ห้องนี้ห้องจริงๆห้องนี้ก็มีออนเซ็นนะแต่ว่า เขาจัดให้เราผิดห้องเพราะเราห้องใหญ่กว่านี้เนาะนี่เป็นออนเซ็นภายในห้องตัวห้องเองเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นประดับด้วย สไตล์สวนญี่ปุ่นอยู่ในในในห้องพักชั้นสามเลยนะโหดมาก
เธออยู่ชั้นไหนคะชั้นนี้ไหม
น่าจะชั้นนี้แหละแต่ว่าอีกห้องหนึ่งป่ะ เราก็เลยได้รีวิวห้องเล็กไปด้วยเลยเพราะเขาเขาให้ผิดห้องมันมีทั้งหมดสองเตียงนะนอนได้สี่คน ดูห้องน้ำสิ ห้องน้ำก็เป็นประมาณนี้แหละครับนี่ มี shower ครบนะครับนี่ นี่คือห้องห้องเล็กนะแต่ว่ามีออนเซ็นนะ มีเสื่อให้ปูนอนด้วยนะครับ
ปูก่อนถ้ายังไม่ปูรอแป๊บนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอดรองเท้าด้วย
เบอร์นั้นเลย
ใช่ไหมมาจะพาไปดูอะไร
เอามาเออไปอีก
มาจะให้ดูให้ดูแล้ว
โอ้โหทีนี้ห้องจริงละห้องใหญ่มาก มี เตียงสี่คนเลยค่ะ อืม แล้วก็ออกไปข้างนอกได้นะ มีออนเซ็นไหม ต้องมีสิ ออนเซ็นมีออนเซ็นเหมือนกันค่ะ เตียงใหญ่มากเลยอ่ะ อยากจะนอนสักสิบคืน เดี๋ยวเขาจะปูให้เตียงเดียวเพราะว่าเรามีมาคนเดียวนะเพราะเราจองแค่สามคนเราไม่ได้จองหกคน เตียงสองชั้นเนี่ยมันสามารถขึ้นจากทางนี้ได้ด้วยนะโคตรโหด เนี่ย ขึ้นจากด้านหน้าได้เลย สรุปคือห้องพักของเราเปลี่ยนนะครับคนสวยห้องพักเราอยู่ไหนไปหาหมาม่าลูกหาหมาม่า หมาม่าอยู่ไหนชนะหมาม่าอยู่ไหน ไปหาหมาม่าเลยหมาม่าอยู่ไหน ห้องพักเราอยู่ทางนี้ค่ะ นี่ห้องพักเราอยู่ที่ห้องสามศูนย์สองห้องใหญ่เป้งเลยนะคนสวยนะป้า
เบียด
อืม ทางนี้เลยเนี่ยหมาม้าอยู่นี่เห็นไหม อืม เข้ามาแล้วก็เจอห้องใหญ่เป้งเลยแล้วก็ไปขึ้นชั้นสองได้ด้วย เรามาดูห้องน้ำกันของโรงแรมนี้ ห้องอันนี้เป็นห้องส้วมอัตโนมัติ
น้ำความร้อนได้ใช่ไหม
ฟื้ออ่ะไม่เปิดออโต้อ่ะ เปิดไงเปิดมือเปิดเองเหรอ
หรือจะนอนชั้น
ต้องกดเอามั้งเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนี่ซิอ่างอาบน้ำให้อะไรมาบ้าง ก็มีทั้งครบทั้งหมดนะครับแล้วก็ข้างใน มีอ่างอาบน้ำใหญ่ๆเลย แล้วก็เป็นที่อาบน้ำครบหมดเลยค่ะ ครบหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องออนเซ็นนี่มันเป็นยังไงเราจะออกไปยังไงอ่ะห้องออนเซ็นอ่ะ
ทำไม ชาแนลหัวโป๊กแล้วนะ
ห้องออนเซ็นออกไปยังไง ออกตรงไหนเนี่ย ป้างงแล้วออกตรงไหน
ชาแนลมาอาบน้ำก่อนไหมคะห้องหมวย
ให้หนูแช่ออนเซ็นไหม
ไปนอนไปนอนไปนอนที่ชาแนลก่อนไป จะนอนตรงไหน
ออกตรงนี้เองเปิดคึบ ไหน โอ้โหไอ้นี่มันกลางแจ้งเลยอันนี้คือนอกข้างนอกเลยนะเนี่ย มีต้นไม้ด้วย คือข้างนอกเลยอะมีดาวเลยอะ แล้วทีนี้เราก็ต้องอุดรูก่อน ใช่ไหม อุดรูออนเซ็นก่อน เป็นออนเซ็นกันแจ้งเอ้ย ปัญหาคือเปิดน้ำอย่างไร เปิดตรงนี้ใช่ไหมฮึบ โอ้โหน้ำไหลละ ยายหนูชอบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ฟันธง ถ้าอย่างนี้นะขอจับน้ำน้ำเย็นไหม อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลยเราจะอาบไงวะเนี่ย ต้องหมุนไปทางน้ำร้อนมา เราได้น้ำร้อนแล้วนะครับดูควัน ดูควันอือ บรรยากาศก็คือมีบอกว่าต้นไม้เป็นภาษาญี่ปุ่นต้นอะไรก็ไม่รู้ เราก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน อือหือแล้วก็แต่ละห้องก็กั้นด้วยไม้ไผ่นะครับ โอ้โหอันนี้ต้นสนแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าสนอะไรนะ ข้างบน ก็คือกลางแจ้งเลยนะครับโรงแรมนี้เจ๋งมากเลย กลับเข้าห้องก่อน อันนี้คือเตียง อ้าวทำอะไรกัน อันนี้อันนี้ห้องนอนน้าแพรวครับ ห้องนอนน้าแพรว
มามาไม่เทแล้วหรอกชาแนล
อันนี้ไม่มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้จองนี่โอ้มีทีวีด้วยเหรอมี Netflix ไหมเนี่ย ชาแนลอ้าวชาแนลทำอะไร ชาแนลกินน้ำอะไร โอ้โหนี่เขาตกแต่งโคมด้วยแบบสไตล์ญี่ปุ่นมากเลย แล้วชอบไอ้ตรงเนี้ยตรงเขาแต่งไอ้เนี่ย ประตูเลื่อนญี่ปุ่นอะ
ด้วยใช่ไหม
อยากได้ไปทำที่บ้านเลยอะ เตียงใหญ่มากเลย
ที่บ้านบอกป๊าป๊าไปทำนะ
เตียงใหญ่มากเลยแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศให้ด้วยนะ ญี่ปุ่นมันมีอะไรมันต้องมีเครื่องฟอกอากาศด้วยเนี่ยฮะ
ชาแนลไม่ได้ค่ะ
มันมีคนเผาไร่ด้วยเหรอ
ชาแนลไม่ได้มันจะแตกของพี่เขา
อือหือ
ไม่เอาชาแนลไปนู่นไปขึ้นไปไปดูเตียง
ชาแนลชาแนลมานี่ลูก
หนูหนูไปปีนใช่ไหมหนูไปปีนใช่ไหม
แก้วมาเล่น
ลิงกังฮะ
ชาแนลชาแนลไปเตียง
แล้วไปแย่งไปแย่งที่นอนน้าแพรวอีกชาแนล
ชาแนลมานี่ลูก
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าของห้องออนเซ็นนะครับผม เมื่อวานเย็นผมชอบมาก น้ำก็ไหลจากตรงนี้แหละ นี่ เปิดน้ำ น้ำไหลแรงมาก อันนี้ข้างในเป็นห้องของเรานะครับ เป็นโรงแรมที่ราคาดีมากเลยนะครับ ราคาถูกแล้วก็เอ่อจำราคาเป๊ะๆไม่ได้เนาะ เนี่ยแต่ว่ามันนี่คืออยู่กลางเมืองเลยนะครับเนี่ยดู แต่ผมปรับให้มันดู เนี่ยนี่คือกลางเมืองอ่ะ เนี่ยกลางเมืองอูเอโนะเลย สร้างอันนี้อยู่บน สร้างออนเซ็นอยู่บนบนอาคารอ่ะแล้วแล้วน้ำเนี่ยตั้งแต่น้ำอาบนะจะมีกลิ่นของออนเซ็นนะคือกลิ่น คือได้กลิ่นกำมะถันอะ หรือเปล่าเรากินน้ำแร่เนี่ยแล้ว นิดๆเนี่ยพออาบแล้วมันรู้สึกผิวมันจะลื่นๆแล้วได้กลิ่นอ่ะมันไม่ใช่น้ำปกติอ่ะ ออนเซ็นดีมากคือเอาน้ำแร่มาเลยตั้งแต่ตรงนี้นะยันในห้องน้ำเลย ในอ่างอาบน้ำด้วยในห้องน้ำอ่ะแล้วก็กระจก shower อ่ะ แพรเปิดตู้เย็นให้ดูหน่อยที่เป็นยังไง
หมดเวลาแล้วหมดเวลาสนุกที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว
โอเค เขามีนี่ให้ด้วยนี่ โทรศัพท์อยู่ตรงนี้อันนี้ชื่อห้องมิยาบิ นี่ ห้องมิยาบินะครับดูชอบตรงนี้มากเลย ขึ้นเตียงสองชั้นจากข้างหน้าได้ เนี่ยเพราะเตียงสองชั้นมีสี่ตัวแต่เราได้แค่อันเดียวเพราะว่าเราจองแค่สามคน คนนี้นอนสบายกินนม นอนสบายมาก